สวัสดีครับ พบกับBARBOSSAนะครับ เพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วกันนะครับ นี่เพื่อนๆรู้จักเส้นหมี่เหลืองแบบนี้ไหม หมี่เหลืองเส้นกลมนะครับ ส่วนใหญ่จะมีทางภาคใต้นะครับ เพื่อนๆ แบบนี้นะคล้ายเส้นสปาเกตตี้เลย ส่วนเนื้อสัตว์ก็จะมีกุ้งนะครับ เพื่อนๆกุ้งสด แล้วก็ไก่เราหมักกระเทียมรากผักชีพริกไทยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆเราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นน้ำมันหมูนะครับ เจียวให้ร้อนก่อนนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ เพื่อนๆ จริงๆใช้กระเทียมสดนะครับ แต่นี่เรามีกระเทียมเจียวเหลือเราก็ใช้กระเทียมเจียวไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ เมื่อกระเทียมหอมดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับนะครับ เพื่อนๆ นำไก่ลงมาลวนนะครับ กับกระเทียมนะครับ เพื่อนๆ ไก่ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่ผัดจนไก่สุกนะ เนี่ยพอไก่สุกเราก็ นำไก่ขึ้นก่อนนะครับ เพื่อนๆ ไปพักทิ้งไว้ หลังจากนั้นเราก็ผัดกุ้งนะครับ เพื่อนๆ กุ้งผัดกับกระเทียมนะ เราจะผัดไม่นานนะเพื่อนๆ เอาพอแค่สะดุ้งพอ เพราะกุ้งมันสุกเร็วมากเพื่อนๆ ผัดให้กุ้งเป็นสีส้มนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็นำขึ้นได้เลยนะครับ เพื่อนๆ เมื่อกุ้งสุกแล้ว ก็ไปพักตั้งทิ้งไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาผัดหมี่เหลืองกันนะครับ เรานำไก่ที่เราพักทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆมาลงได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ เส้นหมี่เหลืองตามลงไปเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่หมี่เหลืองที่มาจากทางใต้นะครับ เพื่อนๆหมี่เหลือง เส้นหมี่เหลือง ส่วนใหญ่เขาจะทำกันที่ภาคใต้ ถ้าอื่นจะไม่มีนะครับ ใครอยากทานต้องลงมาทานที่ภาคใต้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็ผัดหมี่เหลืองจนกว่าหมี่เหลืองจะเส้นจะนิ่มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการปรุงรสด้วยนะครับ เราปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะครับ เพื่อนๆ เอาคือตามความชอบเลยนะครับ รสชาติอะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะ ใครชอบเค็มชอบหวานอะไรนำก็ปรุงตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะ ต่อไปเป็นน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทราย หลังจากนั้นเราก็ผัดให้เครื่องเข้ากันนะครับ จริงๆมันต้องใส่ผักด้วยนะครับ แต่เราก็ไม่กินผักเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ผัดให้เขาเข้ากันนะครับ ระหว่างเครื่องกับเส้น เท่านี้เองครับเพื่อนๆไม่ยากเลย เราก็สามารถหยอดน้ำได้นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้เส้นเขานิ่มนะครับ เหมือนต้มเส้นไปในตัวเลย ถ้าเกิดแห้งไปก็เส้นก็ติดกระทะนะครับ แล้วก็เส้นก็จะขาดนะครับเพื่อนๆ นี่ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วนะครับ ในการผัดหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วนะครับ เดี๋ยวรอเส้นสุกสักแป๊บก็นำขึ้นได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวก็รอจนเส้นสุกนะครับ เส้นสุกเราดูยังไงก็คือว่าเพื่อนๆต้องลองชิมเส้นดูนะครับ ถ้าเส้นนิ่มตามความชอบของเพื่อนๆแล้วก็สามารถนำขึ้นได้เลย ส่วนถ้ายังแบบเหมือนกับอัลเดนเต้นะครับ เหมือนเส้นสปาเกตตี้ครับ กึ่งๆแข็งนิดนึง ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนั้นก็สามารถนำขึ้นได้เลย แต่ถ้าเกิดชอบแบบนิ่มๆหน่อยก็สามารถผัดให้นานกว่านี้หน่อยนะครับ โดยเติมน้ำเพิ่ม นี่นะเพื่อนๆหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วก็เสร็จแล้วนะครับ ใส่กุ้งกับไก่นะครับ นี่ ส่วนใหญ่เขาก็ผัดกินกันทางใต้นะครับ ไว้ในเทศกาลหรือวันธรรมดาเขาก็กินกันนั่นแหละครับ ไว้ให้แบบ หมายถึงว่าอายุยืนยาวนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าเป็นเส้นหมี่นะครับ แบบนี้ นี่ให้อายุยืนยาว ส่วนเราถ้าอยากทานเป็นหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วแล้วเราไม่มีเราก็ใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ แล้วปรุงรสแบบหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วนะครับ โดยใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะครับนี่แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ใครเคยทานเส้นหมี่เหลืองผัดซีอิ๊วบ้าง ช่วยคอมเมนต์กันบอกกันมาหน่อยนะครับ หรือใครอยากทานก็ ลอง ไปทางเที่ยวทางใต้ได้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามในช่องBARBOSSA อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ